สวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ นะคะหลานสาวเนาะนะคะ กลับมาจากรับยานะคะนี่นะคะ ก็จะเป็นยาของผู้ป่วยเบาหวานนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นของผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ไปรับที่อนามัยเนาะนะคะ พอดีทางร้านก็โทรมานะคะ ให้ไปรับเสื้อนะคะ พอดีเมื่อวานไปนะคะ เสื้อชูชีพหมดนะคะ วันนี้ทางร้านโทรมานะคะ ก็ได้ไปรับมาเลยนะคะ จัดซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้มา2ตัวนะคะ คุณแม่ตานะคะ จากคะแนนที่เหลือมานะคะ ก็นี่นะคะ ได้2ตัวเนาะนะคะ ตัวละ450 คะแนนนะคะ ก็จะให้น้องหลานสาวนะคะ ตัวหนึ่งนะคะ เพราะว่าต้องใช้เรือนะคะ มีความจำเป็นมากๆเลยนะคะ เพราะว่า ลองใส่ดูได้นะลองใส่ ใส่ตัวที่แกะ ก็จะเป็น2ตัวเนาะนะคะ ใส่ได้ไหมนะคะ ก็ลองมาจากร้านตัวนี้เป็นตัวที่ลองมาจากร้านนะคะ จะให้หลานสาวนะคะ ตัวหนึ่งนะคะ คุณแม่จ๋าเพราะว่าต้องมีความจำเป็นที่จะต้องใช้บ่อยนะคะ เพราะว่าเราเดินทางด้วยเรือนะคะ นี่โอ้พอดีเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ลองมาจากที่ร้านเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือจะฝากหลานสาวนะคะ ไปมอบให้กับ คนแก่เนาะนะคะ ที่ออกมาไม่ได้นะคะ จะให้หลานสาวไปรับไปมอบให้นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่เมตตาทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตาสมทบคะแนนเข้ามานะคะ ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำๆรวยๆนะคะ ขอให้เงินทองเพิ่มพูนขึ้นทวีพูนขึ้นค่ะนะคะฝากด้วยนะคะ ไปให้กับคนแก่นะคะในบ้านเนาะ พอดีทางเดียวกันนะคะ ก็ตอนนี้ก็รอเรือนะคะ เพื่อที่จะมารับข้ามฝั่งไปนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ้านะคะ ส่วนหนูก็นะคะ ยังไม่มีนะคะ <laughs> ยังไม่มีเสื้อชูชีพเนาะนะคะ จะให้หลานสาวก่อนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะให้กับคนแก่นะคะ ที่ท่านไม่มีนะคะ ที่จำเป็นที่จะต้องใช้ด้วยนะคะ ส่วนยานะคะ ก็จะนำไปแจกจ่ายเนาะนะคะ ก็จะเป็นจากอนามัยนะคะ ให้เราไปรับมานะคะ นี่นะคะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็รอเรือเพื่อที่จะนั่งเข้าไปในหมู่บ้านนะคะ
ใส่เลย
สวยนะคะ สวย <laughs> พอดีเลยเพราะว่าลองมาจากร้านเลยนะคะ ก็ได้มอบให้กับหลานสาวไว้ ตัวหนึ่งเนาะนะคะ อีกตัวก็จะให้หลานเอาไปมอบให้กับคุณตานะคะ กราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะนะคะกราบขอบพระคุณนะคะค่ะค่ะนะคะสาธุบุญกับคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่เมตตานะคะ ท่านใดนะคะ เมตตาสมทบเพิ่มเติมนะคะ ก็เมตตาเข้ามาได้นะคะ ทุกท่านจ้านะคะ เราก็ เล็กๆน้อยๆนะคะ เราก็จะจัดซื้อให้นะคะ
มีคนดูเยอะ
หากมีคะแนนมากพอนะคะ ทุกท่านจ้านะคะ กราบขอบพระคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากที่สุดเลยนะคะ ระหว่างที่รอเรือนะคะ เราก็ จะนั่งรอนะคะ ให้เรือมารับนะคะ เพื่อข้ามฟากไปนะคะ ฝั่งหมู่บ้านของเรานะคะ ไกลถึงนู่นเลยนะคะ นี่จะเป็นเต็นท์นะคะ ที่กางเพื่อให้เรือนะคะมารับเนาะนะคะ เป็นจุด หน้าหมู่บ้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ หมู่บ้านเราอยู่นู่นนะคะ ไกลมากเลยนะคะ ใช้ระยะทางนะคะ 2 กิโลเมตรได้เนาะ กราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ
ตอนนี้ก็นั่งเรือออกมาแล้วนะคะ เพื่อที่จะไป ในหมู่บ้านนะคะ ก็นำยามาด้วยนะคะ เพื่อที่จะไปแจกจ่ายให้กับผู้ป่วยนะคะ ความดันเบาหวานนะคะ ทุกท่านจ้านะคะ ระยะทางการเดินทางกลับบ้านนะคะ นี่นะคะ หมู่บ้านของเรานะคะ ก็จะอยู่นะคะ กลางแม่น้ำเลยนะคะ เหมือนทะเลเลยนะคะ น้ำก็ไหลด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ไหลแรงเท่าเมื่อเช้าเนาะนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนนะคะ จากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่เมตตาเข้ามานะคะ ขอให้ทุกๆท่านร่ำๆรวยๆนะคะ รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆขึ้นนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ นี่นะคะ เป็นหมู่บ้านของเราเนาะนะคะ ก็จะเหมือนอยู่ในเกาะเลยนะคะ อยู่ในเกาะเลย บริเวณด้านในหมู่บ้านก็ น้ำท่วมหมดแล้วนะคะ เหลือเพียงแค่ไม่กี่หลังเนาะนะคะ ที่ยังไม่ท่วมเพราะว่าสูงขึ้นหน่อยนะคะ
นี่จะมาได้ที่กินจ่ายเลย
แต่ก็หลายหลังนะคะ ก็อพยพออกมานะคะ เยอะพอสมควรแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องคนความสุขบ้านเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ